สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo ช่องของเราพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของกล้องครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้แล้วก็มารู้จักวิธีสร้างลายเซ็นช่างภาพครับก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าลายเซ็นช่างภาพคืออะไรและมีไว้ทำไมนะครับลายเซ็นช่างภาพภาษาอังกฤษเรียกว่า photographer signature แต่ถ้าเป็นช่างภาพไทยๆเรานะครับเราจะรู้จักมาในนามของว่าลายน้ำนะครับเพราะว่าลายเซ็นช่างภาพเนี่ยครับเราจะเอาไปใส่ไว้เล็กๆจางๆนะครับในภาพของเราเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่าเราคือเจ้าของภาพใบนี้มาดูกันครับว่ามันมีหลักคิดแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงครับอันดับแรกการที่เราใส่ลายน้ำลงไปในภาพถ่ายนะครับเหตุผลแรกเลยก็คือเราต้องการบ่งบอกให้คนอื่นรู้ว่าภาพใบนี้เป็นของเราเรานะเป็นคนถ่ายนะครับเวลา เอฟ ซี ของเราหรือว่าคนที่ติดตามดูภาพของเราอยู่เห็นปุ๊บเขาก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อนี่คือภาพของช่างภาพคนนี้เป็นคนถ่ายเหตุผลที่สองเลยที่เราใส่ลายน้ำเอาไว้ในภาพนี้ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นขโมยภาพของเรานะครับตัวผมเองเป็นช่างภาพที่โพสต์ภาพของตัวเองเนี่ยบนโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็มันก็ถูกขโมยเยอะมากๆด้วยเช่นกันนะฮะบางทีนี่ผมใส่ลายน้ำเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าก็จะถูกขโมยไปทำปก YouTube เอาไปทำลายภาพในไลน์เอาไปทำสไลด์โชว์อะไรเงี้ยผมเห็นบ่อยๆเลยบ่อยครั้งนะครับที่ผมไปทานข้าวเวลาผมไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยแล้วผมไปตามร้านอาหารนะผมจะเห็นภาพถ่ายอาหารที่ผมถ่ายแปะอยู่บนป้ายของร้านอาหารนี่เยอะแยะมากเลยบางทีอ่ะลายเซ็นยังไม่ได้ถูกเอาออกนะครับก็มีร้านป้ายเขาดึงออกไปจากโซเชียลมีเดียพูดจริงๆก็คือการขโมยออกไปแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าผมจะไม่ค่อยเป็นคนซีเรียสเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะเต็มที่ก็จะบอกของร้านนี่รูปนี้ผมเป็นคนถ่ายนะเนี่ยผมเป็นเจ้าของนะเนี่ยเอารูปผมมาแต่ผมก็ไม่เคยได้กินฟรีแล้วครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมไทยว่าเรื่องของการเขาเรียกว่าเคารพในการเป็นเจ้าของภาพถ่ายในประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะยังน้อยอยู่นะฮะเราต้องรอเวลานิดนึงที่คนทั่วๆไปจะเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือการคุ้มครองสิทธิของช่างภาพนะครับคงต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันยังเป็นเหมือนกับเรื่องที่หยวนๆกันอยู่นะครับต่อให้เราใส่ลายน้ำไว้แล้วเนี่ยเขาก็ยังเอาไปนะครับอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอ๋อเขาเอามาจากไหนเพราะว่าถ้าเขาซื้อมาจาก photo stock เนี่ยภาพมันจะไม่ติดลายเซ็นมาแน่นอนแต่ถ้าเขาดึงมาจากโซเชียลมีเดียมันจะมีครับแล้วหลายคนบางคนเขาก็เอาออกไม่เป็นไงคนที่เก่งๆแล้วเขาลบออกแต่ว่าบางคนเขาลบไม่เป็นมันก็ยังจะแปะลงไปในป้ายในร้าน inkjet เขาเอาไปใช้มันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ผมก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่บางคนเพื่อนๆเราหลายคนก็ take serious นะครับอันนั้นก็แล้วแต่บุคคลไปแต่ผมก็เคยเจอเคสหนักๆนะฮะก็คือเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งมีมีคนที่เขามี TikTok นะครับแล้วเขาเป็นคล้ายๆ organizer รับงาน organize พวกงานอีเวนต์ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันมีเคสหนึ่งนะครับผมจัดอีเวนต์ที่เป็นการถ่ายภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวและแนววัฒนธรรมมันเห็นเบื้องหลังแบบอลังการเยอะมากแล้วก็รูปเบื้องหลังหลังจากที่ finishing แล้วเนี่ยผมก็โพสไว้ด้วยใส่ลายน้ำไว้ด้วยเป็นภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามหามุมชมได้ยากด้วยนะเพราะมันถ่ายยากสุดท้ายก็มีคนก๊อปปี้รูปของผมเนี่ยครับไปลงใน TikTok ทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าแล้วก็ present ตัวเองว่าตัวเองเป็นเจ้าของภาพเป็นคน organize งานปรากฏว่ามันมีลายเซ็นของผมนะครับแปะอยู่ในภาพสมาชิกของเราหลายคนที่เล่น TikTok นะฮะก็ไปเห็นเข้าตัวผมเองผมไม่เล่น TikTok ผมเลยไม่เห็นพอไปเห็นเข้าเนี่ยเขาก็จัดการให้เลยครับตั้งเอามาฟ้องผมแล้วก็ไปจวกเจ้าของ TikTok ช่องนั้นเลยเขาก็ลบคลิปทิ้งไปเลยนะครับลบช่องทิ้งไปเลยเพราะว่าเขาเอา รูปผมเนี่ยไป present ว่าเขาเป็นคน organize งานเขาเป็นคน operate งานรูปนี้เขาเป็นคนถ่าย แล้วก็คล้ายๆว่าประกาศรับงานนะครับอะไรประมาณนี้ถ้าเจอเคสอย่างเงี้ยผมก็ค่อนข้างจะ take serious อยู่แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ take action อะไรเพราะว่าสมาชิก เอฟ ซี นี่เขาไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ของลายน้ำทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาลองทำลายเซ็นช่างภาพหรือว่าลายน้ำเนี่ยแบบง่ายๆกันดูนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop ว่ามันมีขั้นตอนในการทำอย่างง่ายๆเนี่ยยังไงบ้างไปดูกันครับเริ่มต้นเลยแล้วก็เริ่มจากการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ new file ขึ้นมานะครับเราต้องตั้งตัวความกว้างของ document งานที่เราจะทำนะส่วนใหญ่แล้วโซเชียลมีเดียหรือภาพที่เราจะโพสในโซเชียลมีเดียมันจะใช้ไซส์ของภาพอยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด ครับ สองพันสี่สิบแปด พิกเซลนะครับส่วนทางสูงเนี่ยมันจะแล้วแต่ความกว้างของภาพแล้วก็ตัวลายเซ็นของแต่ละคนที่มันจะดีไซน์ไปผมจะทำภาพลายเซ็นตอนที่เราออกแบบเนี่ยให้ขนาดเดียวกับภาพที่เราจะโพสในโซเชียลมีเดียคือ สองพันสี่สิบแปด ไว้ก่อนแต่พอตอนใช้จริงนะครับเราจะย่อลงเพราะว่าการย่อลงอ่ะมันจะทำให้ลายเซ็นไม่แตกนะครับแต่ถ้าเราทำเล็กแล้วไปขยายทีหลังเนี่ยลายเซ็นมันจะแตกครับผมจะใส่ทางสูงไว้คร่าวๆก่อนที่ หนึ่งพัน นะครับแล้วกดโอเคไป เราก็จะได้ document ขาวๆอย่างนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเป็น layer พื้นฐานที่จะใช้รองรับการออกแบบซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ control บวกครับซูมเข้าไปนิดหนึ่งใช้ hand นะครับขยับใครที่รู้สึกว่ามันไม่อยู่ center ก็ใช้ hand ดึงไปดึงมาลำดับต่อไปครับเราก็จะไปหาตัวหนังสือสวยๆมาพิมพ์นะครับเราก็ไปที่ตัว T นะครับตัว text เนี่ยนะครับแล้วก็มาคลิกหนึ่งทีบนพื้นขาวที่เราเอาทำไว้ layer ล่างมันจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะเป็น layer หนึ่งนะครับเป็นชื่อเราตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยตัวซอฟต์แวร์เขาจะใส่เหมือนกับเป็นตัวฟอนต์สมมุติขึ้นมาให้เราได้เห็น area ในการทำงานดูขนาดของฟอนต์นะครับไกด์ขึ้นมาก่อนมันอาจจะไม่ใช่ฟอนต์ที่เราชอบนะครับหลังจากนั้นถ้าเราจะขยายไซส์นะครับให้เราคลิกให้ติดก่อนอ่าแล้วก็ไปที่ edit แล้วก็ไปที่ free transform ขยายนะครับในโปรแกรม Photoshop เวอร์ชันใหม่เนี่ยไม่ต้องกด shift ตอนขยายนะครับเราขยายได้เลยขยายขึ้นมาประมาณนึงแต่ไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าเดี๋ยวพอเราพิมพ์หรือเปลี่ยนฟอนต์เดี๋ยวมันจะล้นลงไปมันจะปรับยากครับ ให้เราเห็นชัดๆนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปทำการเอาฟอนต์ดึงฟอนต์ที่เรามีอยู่นะครับเดี๋ยวผมกลับไปเรื่องฟอนต์ก่อนเรื่องฟอนต์เนี่ยที่จะเอามาทำลายเซ็นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปหาฟอนต์ที่ค่อนข้างจะมีลีลา มีลวดลายคล้ายๆลายเซ็นหน่อยหนึ่งนะครับฟอนต์พวกนี้มันจะมีแจกถ้าเป็นของฟรีก็จะอยู่ใน font dot com เดี๋ยวผมจะให้ชื่อขึ้นไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นี้เขาจะมีฟอนต์สวยๆทั้งแจกฟรีแล้วก็ฟอนต์ขายแล้วก็ donate ด้วยนะครับใครที่อยากได้ฟอนต์สวยๆก็เข้าไปที่ฟอนต์นี้ส่วนกรณีที่เราจะทำลายเซ็นแบบมืออาชีพเลยเนี่ยแล้วต้องซื้อฟอนต์ที่เป็น professional เดี๋ยวผมจะแนะนำตอนท้ายคลิปนะครับทีนี้สมมุติกรณีนี้ผมมีฟอนต์อยู่ฟอนต์หนึ่งเวลาเราจะเลือกฟอนต์นะครับเราก็ไปที่ property เนาะคลิกไปที่ layer ของชื่อของเราแล้วไปที่ property มันจะมีที่ให้เปลี่ยนฟอนต์ไว้ตรงนี้ครับตรง character เนี่ยนะแล้วก็เลือกฟอนต์ดึงแล้วก็ scroll หาชื่อฟอนต์อย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะมีฟอนต์อยู่สะสมมาอยู่ผมก็จะใช้ชื่อฟอนต์นี้นะครับแล้วก็มาย่อมันลงนิดนึงเห็นไหมมันล้นอ่าถ้าขยายมันล้นแล้วก็ดึงลงปึ๊บสวยไม่สวยอยู่ที่ฟอนต์เนี่ยนะครับอ่านี่เราทำแบบง่ายๆก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นผมก็จะไปคลิกที่ตัว T แล้วก็เอามา drag นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อผมขึ้นมาใหม่ อ่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ วิชาญสุมาลี อ่าเหมือนจะล้นนะนี่ ผมก็จะทำการคลิกที่ move cursor แล้วไปที่ edit free transform แล้วก็ย่ออีกครั้งครับ เราจะทำสเกลให้เกือบๆจะเต็มหน้ากระดานที่เราวางขนาดของ document ไว้ที่ สองพันสี่สิบแปด ครับ แต่อย่าให้ล้นนะฮะ เอาไว้ให้พอดีสวยๆ พอใช้จริงๆเราจะย่อลงเล็กกว่านี้เยอะครับ แต่ย่อยังไงดีกว่าขยายครับ ถ้าขยายแตกแน่นอน ทีนี้พอเราได้ชื่อที่สวยงามแล้วนะครับ ถูกใจเราแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ new layer ครับ ไปที่ตัวเครื่องหมายบวกนี่ครับ create new layer ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้เราจะทำตัวโปรยของมันนะครับ ผมจะทำตัวโปรยขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ก็ไปที่ตัว T นะครับ แล้วก็กดวางตัวหนังสือลงไป พิมพ์คำว่า photo ตัวนี้ต้องเป็นตัวตัวตัวใหญ่นะครับ พิมพ์คำว่า photography เป็นตัวคำโปรยนะครับคำโปรยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใช้คำว่าอะไรก็ได้ แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคน photography อ่าแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้คำว่า photography กันนะครับ photography ก็คือการถ่ายภาพช่างภาพนะครับ จะไม่ใช้คำว่า photographer นะครับ ในสากลเนี่ยเขาจะใช้คำว่า photography หลังจากนั้นผมก็จะไปเปลี่ยนฟอนต์ของคำคำนี้ครับคำว่า photography ก็ไปที่ property เหมือนเดิมครับ แล้วก็มองหาฟอนต์ที่มันค่อนข้างจะเรียบง่าย ซึ่งผมใช้เป็น Thai Sans Lit ตัวนี้นะ อ่า เป็นฟอนต์ที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายแบบนี้ครับหลังจากที่เราได้คำว่า photography มาเป็นคำโปรยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเพิ่มไซส์เขาให้มันสมดุลกับตัวข้างบน มันต้องเล็กกว่านะครับคำโปรย ตอนนี้มันใช้ point อยู่ที่ สิบสองนะผมก็จะขยับขึ้นมาเป็นสัก สามสิบ ดีไหมดูก่อนนะอ่ากำลังดีเลยครับ สามสิบ แล้วเราก็ใช้ cursor move เนี่ยครับย้ายเขามาอยู่ตรงกลางๆหน่อยประมาณนี้ เดี๋ยวเอาลงมาอีกด้วย แล้วก็เอาตัวข้างบนลงมา ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ เราก็จะได้ลายเซ็นของเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเห็นรูปร่างโดยรวมแล้ว แต่ทีนี้มันจะต้องมีการจัดการก่อนที่จะเอาไปใช้จริงได้นะครับ ผมก็จะทำการ crop ดีกว่า crop ให้มันได้สัดส่วนที่พอดีพอเหมาะ ผมก็จะไปที่ตัว crop ของ Photoshop เนี่ย crop tool เนี่ยครับ แล้วก็ย้ายกรอบให้พอดีพอดี เวลาเราเอาไปโพสในภาพมันจะได้ไม่เหลือพื้นที่มากเกินไปทำให้มันเกะกะนะครับเอาขอบเข้ามาด้วยให้มันสมดุลกันประมาณนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ได้โครงสร้างของชื่อลายเซ็นที่เราจะไปทำลายน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมาสังเกตหลายจุดในโปรแกรม Photoshop นะครับ โอเคเลยอย่างแรกก็คือเราไปใช้เลยทันทีไม่ได้ เพราะว่าพื้นเป็นสีขาว ถ้าเราไปแปะมันก็จะเป็นแถบขาวๆบนรูปของเราใช่ไหมครับ เราต้องทำการลบฉากหลังสีขาวนี้ออกก่อน แล้วก็ใส่ layer เปล่าเข้าไปนะครับ create layer เปล่าเข้าไปดึงลงมาตรงข้างล่างแบบนี้ มันก็จะพร้อมที่จะถูกเซฟออกไปเป็น พี เอ็น จี เวลาไฟล์เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ มันก็คือลายเซ็นของเราตัวหนังสือของเราเนี่ย มันจะถูกมองแล้วก็ข้างหลังมันจะใสครับ เวลาไปแปะบนรูปมันก็จะเห็นแต่ตัวหนังสือไม่มีแถบขาวๆมาปิดอยู่ แล้วหลังจากนั้นก็ให้มาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยให้ดูที่โหมดสีของภาพมันจะต้องเป็น อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ต้องไม่เป็น ซี เอ็ม วาย เค เพราะว่าถ้ามันเป็น ซี เอ็ม วาย เค เนี่ยตรงเนี้ยเป็น ซี เอ็ม วาย เค มันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่เขาต้องใช้กับงานแท่นพิมพ์อ่าอันนี้มันจะทำให้เราเซฟ พี เอ็น จี ไม่ออกนะครับ เราจะต้องดูให้ชัวร์ตรงนี้เป็น อาร์ จี บี ของใครถ้ามันไม่ปีอยู่ อาร์ จี บี ก็ให้มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ของผมมันเป็น อาร์ จี บี อยู่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องมาวิเคราะห์อีกก็คือปกติรูปภาพของเราเนี่ยมันจะเป็นสีทึบๆใช่ไหมครับลายเซ็นที่เราไปใส่เนี่ยมันจะต้องดูเด่นขึ้นมาเราก็เลยจำเป็นจะต้องทำ default ของสีของลายเซ็นของเราเนี่ยเป็นสีขาวไว้ก่อนนะครับจริงๆมันเปลี่ยนสีได้ทีหลังนะครับแต่เราทำเป็นสีขาวไว้ก่อนอไปที่ layer ของชื่อของเรานะครับแล้วก็ไปที่ blending option แล้วไปที่ color overlay นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวแบบนี้แล้วกดโอเคเห็นไหมครับมันกลายเป็นสีขาวแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับตอนแรกเราต้องทำเป็นสีดำไว้ก่อนเพื่อให้เรามองเห็นแล้วก็ลงมาเปลี่ยนตัวที่สองคลิกที่ layer ของชื่อ blending option แล้วก็ไปที่ color overlay แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวโอเค แบบนี้นะชื่อเราก็จะกลายเป็นสีขาวแต่เราจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตอนนี้มันเป็นพื้นขาวแบบหลังทะลุนะฮะไม่เป็นไรตอนแรกเราทำเป็นสีดำเรามองเห็นเราจัดการเรื่องโครงสร้างของมันไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการ save out ด้วยการไปที่ไฟล์ save a copy นะครับไม่ใช่ save ทั่วไปนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าลายเซ็นใครจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่เราเข้าใจง่ายๆนะครับลายเซ็นนะฮะแล้วหลังนั้นก็ตั้งตรงนี้ให้เป็น พี เอ็น จี ครับตรงลักษณะของไฟล์นะครับแล้วก็กด save ไปไว้ในที่ที่เราหาง่ายๆอันนี้ผมตั้งที่ Desktop ก่อนแล้วกันไปแล้วครับ มาแล้วเขาถ้าเราพอเราปิดมาเราก็จะมาเห็นเขาวางอยู่ตรงนี้ เวลาคลิกขึ้นมาดูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสีขาวแต่สีดำนี่เขาไม่ได้เป็นสีดำนะครับจริงๆเขาเป็นตัวที่แบบมองทะลุทีนี้เรามาดูครับว่าถ้าเราจะใส่ลายเซ็นเข้าไปในรูปภาพของเราเราจะใส่ยังไงผมจะลองเลือกรูปภาพของผมมาจากรูปที่ผมเตรียมไว้เนาะอาจจะเป็นรูป ใบนี้แล้วกันผมก็จะ Open with รูปใบนี้มาที่ Photoshop สมมุติว่าเราแต่งรูปใบนี้คาอยู่ใน Photoshop นะครับสมมุตินี่คือรูปที่เราตกแต่งอยู่ใน Photoshop เราเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วเรากำลังจะใส่ลายเซ็นวิธีใส่ก็ง่ายๆครับเราก็ไปที่รูปลายเซ็นของเราครับคลิกหนึ่งทีแล้วก็กดค้างไว้นะครับแล้วก็ลากมาที่ Photoshop แล้วก็วางทับลงไปบนรูปเลยปึ้งแบบนี้เลยฮะเห็นไหมครับนี่ขนาดว่าเราทำมาตั้ง สองพันสี่สิบแปด นะครับพิกเซลเนี่ยมันยังเล็กกว่าไฟล์กล้องเราเพราะว่าไฟล์กล้อง original ของเรามันจะใหญ่มากครับบางตัวนี่ความกว้างนี่ หกพัน กว่าก็มีหลังจากนั้นเราก็มาย่อขยายซึ่งไซส์ สองพันสี่สิบแปด ที่เราทำมาเนี่ยมันจะถือว่าอยู่ในไซส์กลางๆนะครับบางทีอาจจะยังดูใหญ่ไปด้วยซ้ำเราก็จะมาลดไซส์ลงแบบนี้ให้มัน match เราก็ต้องไปวางในจุดที่ไม่รบกวนภาพนะครับลายเซ็นต้องไม่เด่นเกินไปผมจะวางไว้ในมุมที่ดูแล้วไม่รบกวนกับภาพของผม อ่าผมวางไว้ตรงนี้สมมติถ้าผมจะวางนี้นะผมจะซูมให้เพื่อนๆดูผมจะซูมใกล้เข้าไปนะครับ แบบนี้ อ่าประมาณนี้ทีนี้ผมสมมุติว่าถ้าภาพใบนี้เนี่ยผมไม่อยากให้มันเป็นสีขาวมากผมอยากให้มันดูแบบกลมกลืนไปกับภาพผมจะชอบอทำสีของลายเซ็นเนี่ยให้ match กับภาพนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่าโดยภาพใบนี้เนี่ยมันมีเป็นสีที่ผมคุมโทนเอาไว้ลายเซ็นผมจะต้องไม่โดดเด้งด้วยการเป็นสีขาวแล้วมาโดดเด่นเกินไปผมก็จะไปที่คลิกขวานะครับของ layer ของลายเซ็นนะครับแล้วไปที่ blending option แล้วไปที่ color overlay นะครับหลังจากนั้นผมจะไปติ๊กตรง select color of overlay นี่นะเพื่อจะเลือกสีย้ายมันออกมานิดนึง ทีนี้ตอนนี้มันเป็นสีขาว ผมจะชอบไปเลือกเอาสีที่เป็นอนุกรมหนึ่งของภาพของผมเองนั่นแหละนะฮะอันนี้ผมมาจิ้มเป็นนี่สีเนื้อของน้องเขานะครับปุ๊บเห็นไหมฮะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันแรงไปเราสามารถที่จะมาขยับอีกนิดนึงได้นะครับจากตรงนี้ว่าจะเอาเข้มเอาอ่อนเห็นไหมฮะดูตรงลายเซ็นข้างล่างมันเปลี่ยนสีผมซูมเข้าไปให้ดูก่อนนะหลังจากที่ผมดูดสีมาจากสีผิวแล้วเนี่ยเพราะผมต้องการให้ลายเซ็นผมเนี่ยกลมกลืนกับภาพเสร็จแล้วผมก็จะมาสไลด์ตรงนี้นิดนึงถ้าผมต้องการให้สีมันจางลงผมก็ขยับไปทางค่อนไปทางขาวหน่อยแต่ถ้าผมอยากให้มันมืดลงผมก็ดึงมาทางดำหน่อยประมาณนี้ ให้สีสดก็ไปเบี่ยงหน่อยคือตัวสีพาเลตสีที่มันให้มาเนี่ยมันจะดึงมาจากอนุกรมที่เราไปดูดเมื่อกี้นะครับก็จะประมาณนี้ผมก็จะกดโอเค คลิกโอเคไปแล้วก็ถอยออกมาดูครับว่ามันอ่าเห็นไหมมันมันไม่ contrast กับภาพแรงเหมือนเราตอนเราใส่สีขาว ผมจะชอบใส่แบบนี้ อ่าไม่ชอบเราก็สามารถที่จะทำขบวนการเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปแก้ใหม่ได้นะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวผมเองก็จะไม่ให้มันเข้มมากนักผมก็จะทำการลด opacity ลายเซ็นลงอีกนิดหนึ่งเห็นไหมฮะให้มันจืดลงเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูให้ให้ดูใกล้ๆดีกว่าผมก็จะเข้าไป แล้วก็ ไปลด opacity ลงครับ อ่าแล้วต้องถอยออกมาดูภาพรวมด้วยนะครับ นี่นี่เห็นไหมฮะ มาดูภาพรวมของภาพ นี่ นี่คือวิธีใส่ลายเซ็นที่ทำให้ตัวลายเซ็นเนี่ยมันไม่โดดเด่นจนแย่งซีนของภาพมากเกินไปเป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนสีแล้วมีการย้อมสีได้ด้วยนะครับบางคนนะฮะรูปภาพไม่ได้เป็น dark tone แบบผมเนี่ยเป็น high key นะครับก็สามารถที่จะไป convert สีเปลี่ยนจากสีขาว original ที่เราทำมาตอนแรกเนี่ยเป็นสีดำก็ได้นะครับเช่นถ้าสมมุติว่าถ้าจะวางตรงนี้จริงๆนะเห็นไหมครับมันเป็นสีเนื้อไม่เห็นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นภาพที่เป็น high key นะก็สามารถที่จะมาที่ blending option แล้วก็มาพลิกสีตรงนี้เนี่ยกลับมาเป็นสีดำ แบบนี้ ก็ได้เห็นไหมฮะคือเราทำลายเซ็นไว้เป็นสีเดียว original สีขาวเพราะว่ามันเป็นสีที่ใช้บ่อยที่สุดแต่พอเรามาใช้แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสีของลายเซ็นเราพลิกไปพลิกมาได้ตามสิ่งแวดล้อมของภาพที่เราเอาไปโพสนะครับโดยไม่ต้องเป็นจะต้องทำลายเซ็นไว้หลายๆสีเตรียมพร้อมเอาไว้มันทำให้เราหลงแล้วก็ใช้งานยากครับเราทำสีขาวสีเดียวแล้วมาเปลี่ยนทีหลังเอาแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคในการใส่ลายเซ็นเข้าไปในภาพครับเป็นยังไงบ้างครับกับการทำลายเซ็นแบบง่ายๆที่เพื่อนๆพอจะมีแนวทางแล้วก็รู้วิธีว่าจะไปหาฟอนต์ที่ไหนทำยังไงแล้วเวลาเอาไปแปะบนภาพแปะยังไงแต่อันเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับมันเป็นลายเซ็นแบบง่ายๆเป็นลายเซ็นที่เพื่อนๆทำเองได้แต่เวลาบางคนพัฒนาฝีมือขึ้นไปจนกลายเป็นช่างภาพที่อยู่ในระดับ international ลายเซ็นนะครับมันจะกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บอกว่าเราเป็นช่างภาพระดับโปรแค่ไหนด้วยทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่าถ้าเป็นลายเซ็นโปรมันจะเป็นยังไงไปดูกันครับถ้าเป็นลายเซ็นระดับที่เป็นมืออาชีพแล้วลายเซ็นมันจะต้องมีความดู น่าเชื่อถือแบบนี้นะฮะอันนี้ตัวอย่างที่ผมเอาเข้ามาให้ดูอันแรกแล้วดูอันต่อไปครับเห็นไหมฮะมันจะมีการออกแบบที่ซับซ้อนมากขึ้นมีการทำในอีกซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Illustrator ตัวผมเองจะออกแบบลายเซ็นพวกนี้ในโปรแกรมที่แยกออกไปนะครับมันจะมีการวาดเพิ่มนะครับตัวหนังสือที่เราได้มาจะต้องมีการเขียนหางเพิ่มจัด leading ตัวหนังสือใหม่องค์ประกอบตัวหนังสือที่เป็นฟอนต์ที่ได้มาเนี่ยมันไม่ลงตัวเราก็ต้องมาทำการจัดระบบใหม่วาดขึ้นมาใหม่เพิ่มตัวหางอะไรมันขึ้นมาใหม่แล้วก็วาดโครงสร้างพวกนี้กีบชัตเตอร์พวกวงกลมอะไรพวกนี้เข้าไปซึ่งอันนี้โอเคมันไม่สามารถที่จะทำได้แบบง่ายๆใน Photoshop มันจะต้องทำในโปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Illustrator นะครับซึ่งคนที่จะทำเนี่ยก็ต้องเรียกว่าต้องเรียนมานิดนึงครับต้องฝึกมานิดนึงตัวผมเองนี่จบนิเทศศาสตร์มาพื้นฐานของเด็กนิเทศศาสตร์ทุกคนจะต้องเรียนรู้เรื่องโปรแกรม Illustrator ในการเขียนโลโก้กันก่อนนะครับอันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีกที่ผมให้เพื่อนๆดูนี่นะมันก็จะดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวที่ยากไปกว่าการวาดนั่นก็คือในเรื่องของการหาฟอนต์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับลายเซ็นอย่างฟอนต์พวกนี้นะที่ผมมาให้ดูเห็นไหมฮะ เนี่ยยิ่งอันท้ายๆเนี่ยยิ่งมีความเป็นเหมือนกับการเขียนมือฟอนต์พวกนี้นะครับมันจะเป็นฟอนต์ลิขสิทธิ์ที่ราคาค่อนข้างสูงครับเพราะว่าเดิมทีถ้าเราจะเอาลายเซ็นแบบนี้นะมันจะมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งของทางฝรั่งนะครับเขาจะรับเขียนเขาเขียนมือเลยนะเอามือเขียนเอาเลยเนี่ยเราไปจ้างลายเซ็นหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทซึ่งค่าครองชีพแบบช่างภาพแนวประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นคนที่มีรายได้จากการถ่ายภาพสูงจริงๆแล้วครับถึงจะกล้าทำลายเซ็นราคาตั้ง สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับทีนี้ผมเองเนี่ยมองหาลายเซ็นสไตล์ที่มันเป็น international แบบนี้มันนานมากแล้วผมก็ไม่กล้าที่จะส่งลายเซ็นตัวเองไปทำกับเว็บไซต์ต่างประเทศแบบนั้นเพราะเขาเอาปากกาคอแรงเนี่ยครับวาดมือเลยจนผมรอสุดท้ายแล้วผมก็ไปเจอเว็บไซต์ที่เขาขายฟอนต์ที่มีลักษณะเหมือนกับการเขียนมือครับใกล้เคียงเลยฟอนต์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละครับแต่ว่าราคามันค่อนข้างจะสูงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับตัวหนึ่งนี่อยู่ประมาณถูกที่สุดที่ว่าไม่สวยเท่าไหร่นะที่แบบได้มาแล้วต้องมาวาดเพิ่มแบบแบบตัวเนี้ยที่ผมให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยต้องมาเขียนเพิ่มมาวาดเพิ่มด้วยนะน่าจะอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทบางตัวก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อย่างอย่างตัวไอ้ไอ้เนี่ยที่เป็นลายเซ็นแบบนี้เลยเนี่ยผมซื้อมาครบชุด Family อ่ะประมาณ สองพัน น่าจะตีมกลมประมาณ สองพันห้าร้อย นะมันขายเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเราจะเป็นช่างภาพคนเดียวแล้วซื้อฟอนต์แบบนี้มาทำเองคนเดียวไหนจะต้องมาวาดเพิ่มมาปรับเพิ่มแล้วปรับในโปรแกรม Illustrator อีกซึ่งมันต้องใช้ทักษะอีกมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าราคาก็ยังไม่ได้ถูกไปกว่าการไปจ้างฝรั่งทำสักเท่าไหร่นะครับคือเราต้องหมดอย่างน้อยก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทตัวผมเองเนี่ยก็เลยโพสต์ในเพจของผมแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับว่าผมจะซื้อฟอนต์ตัวที่แพงๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็ให้เพื่อนๆมาแชร์ค่าฟอนต์กันคนละประมาณสามร้อยกว่าบาทแล้วผมก็จะนั่งทำให้ก็คิดค่าทำรวมอยู่ในสามร้อยห้าสิบบาทนั้นแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็คือรวมทั้งการแชร์ค่าฟอนต์แล้วก็ค่ามือที่ทำคนที่มาแชร์กันนะครับผมจะทำให้ประมาณขั้นต่ำเนี่ยสามแบบแล้วก็ถ้าชื่อใครมันเอื้ออำนวยนะครับมันอวยให้ผมสามารถที่จะสนุกกับการออกแบบเพราะว่าอักษรนำของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันอย่างตัว C อย่างเงี้ยออกแบบสวยตัว B อย่างเงี้ยออกแบบสวยนะครับตัว A อย่างเงี้ยออกแบบสวยแต่ถ้าเป็นตัว T อย่างเงี้ยโหไปยากครับตัว T ตัว P เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เอามาดีไซน์ต่อค่อนข้างยากนะมันก็จะออกแบบได้น้อยนะครับแต่ถ้าชื่อใครแบบวางยังไงก็สวยวางยังไงสวยอย่างนี้เนี่ยของคุณ ชานชัยเนี่ยเห็นไหมครับวางไงวางไปใส่ฟอนต์ไหนมันก็สวยอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะดีไซน์ระเบิดออกไปบางทีได้ ห้า หก แบบนู่นเลยก็มีนะครับผมก็จะทำให้ซึ่งเฉลี่ยออกมาแล้วหารมาตัวหนึ่งไม่ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ บาทมั้งผมก็เอาเวลาตรงนั้นมานั่งทำให้หนึ่งชื่อผมต้องใช้เวลาต่ำที่สุดประมาณชั่วโมงหนึ่งครับก็จะมีเพื่อนๆส่งเข้ามาให้ผมทำให้อยู่เรื่อยๆนะครับใครที่สนใจอยากจะทำเองก็ไปดูวิธีทำที่ผมอธิบายไปตอนต้นคลิปใครที่อยากจะมาแชร์ค่าฟอนต์แล้วก็มาให้ผมทำให้มาให้ผมดีไซน์ให้เนี่ยก็ไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวผมไว้แล้วก็ลิงก์ของเพจผมไว้เพื่อนๆก็ทักเข้าไปที่กล่องข้อความแล้วบอกแอดมินว่าสนใจที่จะทำตัวลายเซ็นช่างภาพนะครับเห็นมาจากทาง YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองไว้เดี๋ยวทางแอดมินเขาจะติดต่อกลับไปตอนนี้ก็มีคนเอามาให้ผมทำนี่ก็น่าจะหลักร้อยคนแล้วนะฮะกำลังทำอยู่ต่อเนื่องตอนนี้ผมก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าต้องออกตัวไว้ก่อนนะผมทำเรื่องลายเซ็นช่างภาพเนี่ยไม่ได้ทำเชิงอาชีพผมทำเพราะสนุกแล้วผมรักผมมองว่าเป็นงานศิลปะผมทำมันเป็นเชิงงานอดิเรกก็คือผมมีกฎนะฮะว่าห้ามเร่งผมนะฮะก็คือผมว่างๆอารมณ์เย็นๆแล้วไม่มีธุระอะไรที่จะทำผมก็มานั่งออกแบบให้มันก็เป็นงานอดิเรกนะครับเป็นงานศิลปะที่ผมทำขึ้นมาเล่นๆส่วนเพื่อนๆที่แชร์เงินเข้ามา donate เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการเอามาซื้อฟอนต์เพราะว่าตัวผมเองก็จะสะสมฟอนต์พวกนี้เอาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับฟอนต์หนึ่งก็มีตั้งแต่ แปด เก้าร้อย ถึงพันนะครับจนไปถึง สองพันห้าร้อย ผมก็จะสะสมเข้ามาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนๆก็ส่งมาให้ผมทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใครสนใจก็ไปตามลิงก์ที่ผมบอกไว้นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปของผมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆมันก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบครับขอบคุณครับ